สวัสดีท่านผู้ชม ภาษาใต้วันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า หวิบหูจี้ คำว่าหวิบหูจี้คำนี้เป็นคำกริยาแปลว่าโกรธ ครึ่ง บึ้งตึง ไม่พอใจ ไม่สบอารมณ์ ไม่ถูกรัดดวง อะไรประมาณนั้น กูวิบจังแล้วนี่กูวิบอู่จี้แล้วนี่ อะไรประมาณนั้น ไปดูตัวอย่างการใช้คำว่าหวิบหูจี้ ไปสิ ไปเลย
เฮ้ฉันวิบอู้จีเลยคิดว่า
อันเลยปั่นเรือ
คือว่าออกไปรับโทรศัพท์แป๊บเดียวนี่นะฉันสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือไว้สามชาม
ครับ
ถึงพอกลับมาถึงเพื่อนมันกินชาติ
ย่า
คือวิบหมากวิบอู้จีเลยบอกเลยเหลืองนี่คือว่าเหลืองหมูหิววันเราคืออันดับหนึ่งอยู่แล้วกันแหละ แล้วมันกินไปได้พรื้นี่
มันน่าวิบนะ
แล้วพี่คิดแล้วเราสั่งก๋วยเตี๋ยวมาถึงเราออกไปรับโทรศัพท์ถึงเพื่อนกินนึงเป็นพีพีวิบไม้ฉันตามสิ
มันน่า วิบเลย
มันวิบหูจีเลยวันนั้น
โอ้